โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Rock fruit แล้ววันนี้ผมจะมาหาเจ้า Shadow Diary เป็น part ที่สองแล้วนะ โอเคเราไปดูกันเถอะ ซึ่ง part นี้นะผมจะทำการยืน เอ เอฟ เค ตรงเกาะบาร์กี้ตรงจุดเกิดตรงนี้เลย ผมจะได้แบบมีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วย เพราะว่าวันนี้ผมเสียเวลากับมันเยอะมาก โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะแบบกอให้ดูเลยนะ ตอนที่ผมได้ทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ไปไปดูกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรขยับ เอ้ย เกิดอันนี้ว่ะเอ้ย มองไม่เห็น เอ้ยในที่สุดก็เกิดแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าเราใช้เวลากันไปกี่นาทีนะ ในการรอไอ้นี่เกิด โอเคไป เดี๋ยวผมให้ดูรูปนะ เวลาที่ใช้ไปในการรอนะ ก็คือหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเอ็ดนาที โอ้โห ไวกว่าเมื่อวานนะเนี่ย โอเค ถือว่าแบบประสบความสำเร็จแล้ว เราไปดูรีวิวกันเถอะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็ได้รวบรวมทั้งสามอย่างครบแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาทำ Orb Atomic กัน นี่ เอ้ย ได้ที่สุดก็ได้ Orb Atomic แล้ว ต้องเอาอันนี้ อันนี้ แล้วก็อีกอันนึงอยู่ไหนเนี่ย Orb Shadow นี่ไงเจอละ มา Orb Atomic ได้มาแล้ว ไปเราไปรับกันเถอะ ไปเอา Cid V สองกัน Cid V สองก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค เราจะต้องใช้ดาบ Cid V หนึ่งก็คืออันนี้เลยนะ ดาบของ Shadow อันหนึ่ง แล้วก็จะต้องใช้เจ้า Atomic Orb แล้วก็ Shadow Key Shadow Key ผมหานอกรอบมาแล้ว สี่สิบ กว่าอัน ใครอยากได้คอมเมนต์มานะ ดูกดกิจกรรมได้ท้ายคลิปนะ จะแจกแบบคนละอันสองอันนะ โอเค มาเรามาทำ Cid V สองกันเถอะ อือโอเค ในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว ไปรีวิวกัน นี่เลยนะ ดาบของ Shadow V สอง ถ้าถือค่อนข้างคล้ายกับ Florentino อาร์ โอ วี ใช้ได้เลยปาดอกได้ไหมเนี่ย เอ่อ นี่ก็จะเป็นท่าฟันนะ เรามาดู skill Z กันเถอะ skill Z เอ่อ อ๋อ เป็นการชิ่งต่อเนื่องนะ จะได้สูงสุดประมาณ ห้า ตัวนะ เพราะว่าเนี่ย mod bot ตัวนี้มันมี ห้า ตัว ก็เอาเหอะ มาขอดูอีกรอบนะ เพื่อมันจะเพื่อมันจะชิ่งได้มากกว่านี้ โอเค มา skill Z เอ่อ ก็ประมาณ ห้า ตัวแล้วมั้ง คงไม่มากกว่านี้ แล้วก็ไม่น้อยกว่านี้ มาเรามาดู skill X กันดีกว่า skill X ไหนขอดูหน่อย ว้าว ความเท่เต็มสิบ
どうした、まだここからだろ。
ความหายากคูณร้อย เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ยอย่างเบียว เอ้ นี่มีการหันหลังฟันด้วย น่าจะ one shot one kill นะ เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวผมไปลองกับโกคูให้ โอเคมาเรามาดู skill C กันดีกว่านะ skill C ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ แต่แค่แบบปรับปรุงเอฟเฟกต์ให้ดูเท่ขึ้น ซึ่งก็ไม่เอาผมขอข้ามช็อตนี้แล้วกันนะ หูจะระเบิด โอเคเรามาดู skill V กันดีกว่านะ skill V น่าจะเป็นการสวมชุดนะ นี่ชุดมาแล้วเหมือนในตัวอย่างเลย มาพร้อมกับเพลงติดลิขสิทธิ์ โอ้ไม่นะทำไงกับเพลงดีเนี่ย โอเค ขอบคุณเพลงที่หยุดให้ก่อน มาเรามารีวิว skill กันใหม่ดีกว่าเผื่อ skill จะเปลี่ยน skill Z นะ ขอลองใหม่แป๊บแป๊บหนึ่งชุดมันเท่ขอชมแป๊บหนึ่งอืม เท่ดิ มา skill Z กันเลยดีกว่า เอ่อ กดใช้ เหมือนเดิมนะทุกคน น่าจะเหมือนเดิมนะ พวก skill โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปลองกับโกคูเลยแล้วกันนะ เผื่อมันจะใช้ one shot ได้ เอ้ยเดี๋ยวเอ๊ะทำไมตรงนี้มันตายด้วยอ่ะ อ๋อ มันชิงได้หมดเลย โอเค แสดงว่าข้อมูลตอนแรกผิดพลาดนะ โอเค ขออภัยด้วย โอเค เราไปดูโกคูกันดีกว่า ไป let's go ผมกดไปโลกสองไม่ได้ สแปมแล้วมันกดไปไม่ได้ หรือมันเป็นที่ชุดเนี่ย เอ้ย มันกดไปไม่ได้ มันกดไปไม่ได้จริงนะเนี่ย เฮ้ย เอ้ย โอเค งั้นเดี๋ยวผมแก้เสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวกลับมาดู ในที่สุดก็หายนะ สรุปคือผม ping นั่นเอง ก็เน็ตค่อนข้างกระจอก ไป เราไปดูโกคูกันเลยดีกว่า อย่างที่ทุกคนรู้กันนะ ไอโกคูนี่ฆ่าไม่ตายถ้าตีธรรมดาจะต้อง one shot one kill มันเท่านั้น เพราะงั้นเรามาดูกันว่า skill X ของไอ้นี่มันจะ one shot ไหม โกคูอยู่ไหนเว้ย โอเคอยู่นี่ มา เปิดโหมดก่อนเลยเพื่อความเท่และเบียว ถึงผมจะกลัวติดลิขสิทธิ์ก็เถอะ มา let's go มาถึงปุ๊บ มันเข้าใส่ผมก่อนเลย มาลอง skill Z ก่อนแล้วกัน ปุ๊บ โอเคไม่ตาย ไม่แปลก มาเรามาดู skill X กันดีกว่า skill X จะ one shot ไหมทุกคน มามาดูกัน ฟึบ นี่ไงปาดไป
どうした、まだここからだ。
มันจะตายหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ตายผมเอาเอาโกโจเปิดกลางอาณาเขตดึงหัวทิ้งเลยนะ อืม เหมือนจะไม่ตายนะ โอเคมันตาย แสดงว่าใช้ได้ครับทุกคน โอเค ถือว่าแบบการทดลองนี้เสร็จสมบูรณ์ส่วน skill C ไม่น่าจะตายมั้งเพราะว่า Cid V หนึ่งยังตีไม่ตายเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนขอบคุณที่รับชมนะ บ๊ายบาย แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ Shadow Key นะ มีกฎตามนี้เลยหนึ่งคือพิมพ์ชื่อเข้ามานะ พิมพ์ชื่อมาในเมนต์แล้วก็พิมพ์ว่าอยากได้เพราะอะไร ผมจะสุ่มแจกนะฮะ ก็อาจจะแจกแบบแจกทุกคนทุกเมนต์ไปเลยก็ได้ เพราะว่าผมมีเยอะนะ ก็โอเคแค่นี้แหละ บ๊ายบาย โอเคไหนๆคลิปมันก็ยังไม่แปดนาทีขอพูดขอบคุณหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคหลังแบบหลายวันมานี้ก็เห็นแบบดูดีขึ้นนะนะ ก็แบบมีคนมากดไลค์กดแชร์อะไรเพิ่มขึ้นก็ดีใจนะ ก็เลยจะมาพูดนิดหนึ่ง ก็จำนวนคนดูจำนวนผู้ชมอะไรก็เยอะขึ้น ก็เลยรู้สึกมีความสุขนะ ก็เลยอยากจะมาแจกจ่ายความ happy กันนะ ก็เนี่ยคลิปล่าสุดก็คนดูโคตรเยอะ กดไลค์กันก็อืมนั่นแหละเท่าที่เห็น คนดูประมาณเก้าร้อยคนกดไลค์ไม่ถึงยี่สิบ <laughs> เฮ้ยแต่ก็ยังดีไม่เป็นไรหรอก